กราบสวัสดีค่ะ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้าจะพามาดูนะคะ สินค้าอาหารทะเลแห้งแพ็คละ 100 บาท ราคาส่ง 69 บาทนะคะ ลูกค้าจะพามาดูนะคะว่าแม่ค้าแพ็คแบบไหนปริมาณเท่าไหร่ ถ้าใครสนใจอยากจะรับไปขายนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 088-735-3720 นะคะ ใครที่สนใจมาดูไปเลยกันเลยค่ะว่าสินค้ามีอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มที่รายการแรกนะคะ รายการแรกเป็นปลากรอบค่ะลูกค้า นี่ค่ะ 250 กรัมนะคะ แม่ค้าจะใส่ถาดรองให้ทุกอันเลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ปลากรอบงานะคะ 250 กรัม อันนี้ปลากรอบสมุนไพรค่ะ 250 กรัมเช่นกันนะคะ มีถาดรองให้ทุกอันค่ะ แล้วก็หมูฝอยค่ะลูกค้า หมูฝอยแบบนี้เลยค่ะ ได้เยอะนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ หมูฝอย ไม่มันนะคะ ตัวนี้ไม่มัน รสชาติหวานมันนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ แห้งสนิทเลยนะคะ หมูฝอย กุนเชียงหมูค่ะ กุนเชียงหมูน้ำหนักครึ่งกิโลนะคะ ลูกค้า น้ำหนักครึ่งกิโล ส่วนหมูฝอยตัวนี้น้ำหนัก 150 กรัมนะคะ 150 กรัม อันนี้สามารถรับประทานได้เลยนะคะ หมูฝอย แล้วก็ปลาริวกิวนะคะ ปลาริวกิวเนี่ยค่ะ สดๆใหม่ๆนะคะแม่ค้าจะแพ็คตามออเดอร์นะคะ ลูกค้าแพ็คตามออเดอร์ใหม่ๆนะคะ นี่ค่ะรีกิว 200 กรัม แล้วก็หมูสวรรค์นะคะ ตัวนี้หมูสวรรค์ 150 กรัมนะคะ เนื้อไม่แข็งนะคะ ลูกค้านิ่มๆ รสชาติหวานอร่อย รับประทานได้เลยทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็หมึกกระตอยนะคะ เดี๋ยวนะคะแม่ค้าจะพามาดูฝั่งนี้ ตัวนี้เป็นหมึกกระตอยตัวสวยมากเลยค่ะลูกค้า หมึกกระตอย100 กรัมนะคะ อันนี้หมึกผ่าเนื้อค่ะลูกค้า หมึกผ่าเนื้อ 80 กรัม นี่ค่ะผ่าเนื้อประมาณนี้ค่ะ ไซส์ประมาณนี้ แพ็คประมาณนี้ มีถาดรองให้ทุกอันนะคะ แล้วก็หมึกเจาะตาค่ะลูกค้า หมึกเจาะตาเนี่ยค่ะ อันนี้ 80 กรัมเช่นกันนะคะ หมึกเจาะตา หมึกหนังร่วงนะคะ อันนี้หนังร่วง 80 กรัม อันนี้ปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนอันนี้รสจืดนะคะ ลูกค้าได้เยอะมาก 170 กรัมนะคะ ลูกค้า ถัดมาเป็นปลาหวานแดงค่ะ หวานแดงแบบนี้เลยนะคะ หวานๆนัวๆค่ะลูกค้า อันนี้นะคะ300 กรัมนะคะ ถัดมานะคะปลาวงจืดนะคะปลาวงจืดตัวนี้นะคะ ประมาณ80 กรัมค่ะลูกค้า แล้วก็ทาโร่นะคะ ทาโร่ถุงประมาณนี้ 200 กรัมนะคะ ลูกค้าจ๋า มาต่อกันเลยค่ะ ลูกค้าสินค้ามีเยอะมาก แล้วก็มีหมึกหยองหิมะนะคะ 120 กรัม อันนี้หมึกหยองเชอรี่ค่ะรสเผ็ด อันนี้หยองหิมะนะคะรสหวานนะคะ ลูกค้า 120 กรัมเช่นกันค่ะ แล้วก็ปลาทูหอมนะคะปลาทูหอมปลาทูเค็มนะคะ นี่ค่ะแพ็คใหญ่ ๆ แบบนี้มีทั้งหมด 9 ตัวนะคะ ลูกค้าในนี้มี 9 ตัว แล้วก็ปลาฝอยปลาฝอยโอ้โหกระสอบเบ้อเร่อเลยค่ะลูกค้า นี่ค่ะแม่ค้ายัดแบบว่าถุงปรุงเลยนะคะลูกค้า ปลาฝอยเนี่ยประมาณ 250 กรัมนะคะ ลูกค้า แล้วก็ปลาหวานไม่งา ปลาหวานไม่งานี่ค่ะ ลูกค้าคือเป็นแพ็คใหญ่มากค่ะ ลูกค้าจ๋าหวานไม่งา อันนี้ 280 กรัม ปลาทูงา อันนี้ขายดีค่ะลูกค้า ทูงา 280 กรัมเช่นกันนะคะ ตัวนี้ขายดีค่ะลูกค้า ทูงา แล้วก็มีปลาหวานงา หรือว่ากิมสัวงานะคะ ลูกค้า 280 กรัมเช่นกันนะคะ แล้วก็มีปลาปะกังนะคะ ลูกค้า ปลาปะกัง 170 กรัมได้เยอะมากค่ะลูกค้า ซีลให้อย่างดีเลยค่ะลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ รับไปขายนะคะแม่ค้าส่งให้ 69 บาททุกรายการนะคะ สามารถคะรายการได้นะคะ ลูกค้า นี่ สินค้ามีเยอะมากนะคะ อันนี้เป็นแค่บางส่วนเฉยๆนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 088-7353720 นะคะ แอดไลน์มาเลยค่ะ หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างคร่าวๆของสินค้าทางร้านนะคะ ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะคะ ลูกค้า บางรายการแม่ค้าอาจจะยังไม่ได้ให้ดู เพราะว่าอันนี้เป็นออเดอร์ที่ส่งที่ต่างจังหวัดนะคะ ส่งลำพูนนะคะ ลูกค้า นี่ใครสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ